แม่ไม่พี่น้องเนี่ย มันแสบนี่มันมันแสบๆเห็นมันมันติดมันนี่ เขาเราเอาจากหมูนี่ มันที่เขาเอามาเฮ็ดข้าวขาหมูเนี่ย แต่เขาจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมานี่ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดจังซี่เลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจังซี่เลยค่ะ อืม มาจ้ามาจ้า กินขาหมู กินเมี่ยงขาหมู มาจ้ามาจ้ามาจ้าเมี่ยงขาหมู อืม ไม่กินข้าวดอก อืม That one you owe me there po. I can eat fat look. You want some fat, some seafood there.
I've got the chicken cubes, haven't I?
That's right. Have got some sweet sauce also there.
And, fr- and French fries.
Mm. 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 อร่อย มันนี่ติดมันยังแซ่บ อืม That one sweet sauce nice same. มีหมูกรอบพร้อมพี่น้อง เป็นต้นหอมใช่ไหม คำใหญ่ๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บ เอาหอยใส่น้ำพี่น้องหอยแกะไปแล้ว นะ อืม อืม อืมมันมันถึงต้มเอา น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เย็บตำซีฟู้ดได้ละ
This one's the best.
Yeah. Lucky you can eat hot still.
กินมันๆมันนี่แหละ และซีฟู้ดกินพี่น้อง ขาหมู พะโล้ ไม่ใช่พะโล้ดอกต้มก็คือ เนี่ยมันมันมันเนี่ย อันนี้กับหมูกรอบ หมูกรอบกินกับน้ำจิ้มหวาน แซ่บเลย I smell that one too. Have to garlic.